ป๊าด แม่นอีหยังบาดนี้พี่น้องเอ๋ย มาคักมาแหน่แท้ มึงพี่น้อง พ่อใหญ่เจ้ามาถ่ายทางพี่ ตัวอันตราไซ มาเมืองพี่น้อง เฮ็ดจังใดจะมาคักมาแหน่แท้พุ่นไหม ไปถ่ายทางพุ่นไหมเฒ่า เห็นเบิดได้ยัง แน่ตูลาวเพิ่น พุ่น ยังไงพุ่น
Halt die Klappe. Mach weiter.
มันจังเห็น
Mach doch weiter, ich komm doch schon.
โอ้ยพ่อใหญ่เนาะ เมืองพี่น้องเมืองเห็ด
Nicht so laut, nicht so laut.
เมืองเห็ด เห็ดจังไดมาคักมาแหน่แต่เมืองเห็ด โอ้ยมึง ข่อยว่าแม่น มันบ่แม่นดอกเดียว พอ ข่อยจะเอาให้มึงพี่น้องเอ๋ย มันมีหลาย แต่ข่อยสิมึงสามดอก นี่ดอกหนึ่ง
Mach sie nicht alle kaputt.
เออ เจ้าจะเว้า เจ้าจะปาก อยู่ซื่อๆ เป็นมือกล้องให้ข่อย <laughs> มึงพี่น้อง <laughs> สามดอก <laughs> สามดอกคักบ่ หวี มาคักมาแหน่แต่หอมหุยหุยอยู่พี่น้อง หอมหุยหุย มึง ข่อยสิเอาใส่กันบัด หนึ่ง งามคักบ่ <laughs> เฮ็ดจังใด ปาดเถอะ ข่อยบ่สะออนหยังดอก ข่อยสะออนนี่แหม ข่อยละว่าแม่นครกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ <laughs> มีแต่ดอกใหญ่ๆ เอ้ย พุ้ย เมืองเลย เมืองเลย ดอกบักใหญ่พี่น้อง ดอกบักใหญ่ เฮ้ย สะออนเนาะ สะออน สะออนคัก สะออนแน่ เป็นแถวเลยดิพี่น้องจ๋า เป็นแถวเลย เป็นแถว เป็นแถวเลย เถียงดีดีพ่อใหญ่อันเนี้ย โอ้ย โอ้ย ข่อยมันเสียดายเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เห็ดข่อย มึงเนี่ย โอ้ย เห็ดข่อยหักแล้วมามาพี่ข่อยพามาพี่อีก บ่อึดพี่น้องบ่อึด มาเมืองพี่คือกัน เนี่ยเจ้าเสียวใหญ่ปานไหนบาด พี่ พี่เห็นบ่ เออ นี่มึงเจ้ามึง พี่ นี่ พี่ มึงเอ้ย พี่ คักแน่คักแน่เห็ดอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ปาดทู งามคักเนี่ย ข่อยว่ามันหม้อกระทะ ข่อยว่ามันกระทะ อันนั้นมันถือฝนพี่น้อง มันถือฝนคักเนาะตึงหิมะ นี่ อันนี้ว่าถอนเพิ่นดอกนี่ถอนเพิ่นสามอันแล้วเนาะค่ะเนาะ เอ้ย พี่ สวยๆงามๆ นี่ลักษณะดอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ คือเห็ดนางฟ้าล่ะ ลักษณะคล้ายเห็ดนางฟ้า มีกลิ่นหอมเหมือนเห็ดขอนบ้านเรา มีกลิ่นหอมเด้อพี่น้องเด้อมีกลิ่นหอมลักษณะกลิ่นหอมมาก แต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือไม่ได้แต่ที่แน่ๆเขาไปกินกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ล่ะ ลักษณะคือเห็ดนางฟ้าแต่ว่าไม่ออกเป็นกลุ่มก้อน ออกทีละดอกแต่ว่าจะออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆแต่ออกทีละดอก บ่ได้ออกคือเห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้ามันได้ออกเป็นเงาเป็นเงาแต่ว่ากลิ่นหอมคือเห็ดขอน ลักษณะคล้ายเห็ดนางฟ้าพี่น้อง นี่ แต่ว่ากินได้บ่ได้ยายจอยบ่รู้เด้อพี่น้องบ่เคยกิน แล้วก็บ่กล้ากินเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาออกเยอะมาก เขาสิออกพุ่นละพี่น้องมันหิมะลงเขาก็บ่ตายหิมะลงเขาก็เป็นน้ำแข็งเลยนี่ หิมะลงเขาก็เป็นน้ำแข็งไปเลย นี่ โอ้ยหลายคักหลายแน่พี่น้อง ไง คักคักยังวะ สุดยอดสุดยอดปรมาจารย์เห็ด โอ้ยเห็ดอีหยังมาคักมางามคักงามเนี่ย งามกระดอกกาแด่ งามบ่แบ่งปันไผเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งใหญ่ทั้งงาม แต่ว่างามๆมึงสิใหญ่ๆยังสิ พิจารณาเด้อพี่น้องเด้ออย่ากินเด้อ <laughs> เพราะว่าบ่เคยกินเนาะค่ะเนาะ ไม่เคยกินค่ะแล้วก็ไม่กล้ากิน
Das sind andere Pilze.
เห็ดหยังอีกวะนี่ มีแต่เห็ด มีตั้งแต่เห็ดพี่น้องเอ้ยเพีย ไม่เป็นไรค่ะดอกตูมดอกบานมึงนี่ดอกใหญ่ใหญ่หนาๆนี่ดอกอ่อนๆอยู่ดินี่ อันนี้ดอกอ่อนๆอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ ดอกคนยังอ่อนอยู่บนหัวก็ออก บัดนี้พามาเมืองเยกบัดนี้ โอ้ยมันออกคักออกแน่แท้ แต่วันเฮาบนก็เอาไปกินแหล้วเนาะเพราะว่ากินมันหอม เห็ดหยังอีกบัดนี้ เห็ดแปลกๆแท้ สีเหลืองๆ จะพอแต่เห็ดอันเดียว มีแต่เห็ดอันเดียว มีแต่เห็ดอย่างเดียวเต็ม เห็ดอย่างอื่นไม่ขึ้น เห็ดเผิงหน่อยก็บ่พอเห็นขึ้น มีแต่เห็ดอันนี้ เพิ่นเกิดคักเกิดแน่ เพิ่นเกิดตั้งสี่เพิ่นก็เป็นอัน อาหารของ หมูเนาะพี่น้อง หมูป่า ยามหิมะลงเพิ่นว่ามีแนวกิน เพิ่นก็มากินเห็ด เห็ดขอนนั่นบ่พอพี่น้องเอ้ย เห็ดนางฟ้านั่นแหม ป่าเห็ดบ้าน ป่าเห็ดไก่หมู่บ้านนี่ล่ะแต่เก่ามันออก ปีนี้มันผันบ่ออก ออกแต่เห็ดอันโอ้เห็ดอันนี้หอมเลยพี่น้องเฮาจับไป ติดน้ำมือน้ำหยังเฮาหอมเลย เห็ดอันดอกแง่ขาวๆแหม หอมห่วยๆเลยติดน้ำมือเฮา หอมคือเห็ดบดน่ะ กินคือเห็ดบดบ้านเฮาล่ะเห็ดบดเห็ดขอนบ้านเฮาล่ะกินเดียวกันเลย โอ้เห็ดหยังคือหลายแท้ เดี๋ยวเดี๋ยว เห็ดอีหยังน่ะ เป็นสีเหลืองๆสิ นี่ เห็ดแต่มีหลายพันธุ์หลายอย่างหลายชนิดเด้อพี่น้องบ่คือบ้านเฮาเด้ เห็ดบ้านเฮานั่น มีแต่เห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดดินเห็ดแดงเห็ดนาแล เห็ดเผิงในบ้านเฮาเนาะ เห็ดมันปู ดอกกันน้อยๆมาบ้านนี่จะว่าเห็ดอีหยังแน่พี่น้องเอ้ยแน่ สีสันกันงาม สะดุดตา แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยัง เห็ดอะไรไม่รู้เด้อพี่น้องเด้อ พามาเดินป่า ชมเห็ดบ่แม่นมาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องมาชมเห็ดมาเดินป่ามาออกกำลังกาย พามาเมืองป่าบ้านเพิ่น เพิ่นอนุรักษ์ได้ดี ปานใดหมู่เจ้าเมืองแน่ เห็ดก็เกิด นี่เห็นบ่พี่น้อง หมูป่าเพิ่นดุดกินเนาะค่ะเนาะนี่ หมู ฮอยหมูดิพี่น้อง ฮอยหมูป่าเพิ่นดุดกินเห็ดเห็นบ่ นี่ หมูป่าหลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เพิ่นดุดกิน เพราะว่ามันใบไม้ร่วงแล้ว มันหน้าหนาวแล้ว อัน หมูป่าเพิ่นก็หาดุดกินเห็ด ป่าไม้บ้านเพิ่น เพิ่นก็อุดมสมบูรณ์ สมบูรณ์ธรรมชาติโดยแท้เด้อพี่น้อง ธรรมชาติโดยขนานแท้เลยที่บ้านเพิ่น เพิ่นสิมีให้เฮาเมืองเห็ดนั่นเห็ดนี่เห็ดอีนั่นอันนี้เห็ดอีหยังแน่ ถึงเฮาสิบ่รู้จักชื่อ แต่เฮาได้มาเห็นเนาะ ว่าบ้านเพิ่นก็มีเห็ดอันนั้นอันนี้ บ่แม่นแต่บ้านเฮา แต่ว่าเพิ่นก็บ่กินคือบ้านเฮาเด้ <laughs> เพิ่นบ่กินเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเพิ่นก็บ่เก็บ เก็บมันมีแต่คนเฮาบ้านเฮานี่ล่ะมาอยู่บ้านเพิ่น ได้พาเพิ่นมากินเห็ดก็ได้ เออ เพิ่นก็จั่งได้กินเห็ดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นยังกินเห็ดเป็น เนี่ย ไปไสก็มีตั้งแต่เห็ดอันนี้ หลายหายหลายขาดพี่น้องเอ้ย ออกเป็นป่าเป็นเหล่าเป็นกอเลยเนี่ย เพีย มีตั้งแต่อันเดียว เอ้ มีแต่เห็ดชนิดเดียวเต็มป่า เอ้ ออกเป็นแถวเลยพี่น้องเอ้ย ออกเป็นแถวเป็นแถว เนี่ย หมูเพิ่นดุดพี่น้อง ฮอยหมูมาดุด เอ้ย เห็นปะ เอ้ย ฮอยหมูฮอยกวางนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ฮอยกวางนี่เห็นบ่ เพิ่นมานอน ฮอยกวาง เอ๊ะ มีตั้งแต่เห็ด นี่ กวางยามนี่เฮาก็บ่ได้เห็นเพิ่นดอก เพิ่นนอน เพิ่นไปนอนอยู่หม่องใดดอก ขนาดใบไม้ร่วงแล้วก็บ่เห็นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ กวางแดงเด้อพี่น้อง กวางแดง เห็ดจังไดมาหลายคัก พี่น้อง แต่เห็ดอันเดียว เป็นป่าอยู่นะ เห็ดจังไดมาคักมาแหน่แถวนี้พี่น้อง <laughs> มีแต่ดอกใหญ่ๆ แม่นเบิดดิ ป่านี่แม่นเบิดเลย โอ้ย เฮ้ย มึงนะ คันแม่นกินได้เนาะ แม่นกินได้ก็ไม่บ่กินดอกพี่น้อง <laughs> มันมืดเห็ดกิน คันบ้านเฮาก็ได้ว่าบ่ซ่าง ไง เอ๊ะ แม่นเบิดโลดเนี่ย เนี่ยดอกอ่อนๆเพิ่น ดอกอ่อนๆเพิ่นเต็มเลย แต่ว่าหอม หอมหอมพี่น้องหอม นี่ เอาไปหนึ่งเนาะ นี่ หลายอีหลีเด้มึงเพีย เพีย โว้ยออกเป็นแถวเลยพี่น้องเอ้ย ไปวันซ้ำกันกับสายน้ำ นี่ แม่นเห็ดเบิดดิเนี่ย ว่าแม่นสายน้ำหมดแล้วนี่เห็ดบวกสายน้ำ <laughs> พี่ มาเรื่อยๆพี่น้องมาเป็นสายเป็นสายเลย เอ๊ะ ลมนั่นเน่นาดนี่มีแต่เห็ด อ่ะ เอ้ยมีแต่เห็ดล้วนๆ แต่เห็ด เห็ดอย่างเดียวว่าไม่อย่างเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่แนะนำให้กินเด้อเพราะว่ารู้จักซื้อเพิ่น ออกเป็นสายแหละพี่น้องเอ้ย อย่ามันคักมันเนี่ย มึงเนี่ยเดี๋ยวให้มึงยกขึ้นให้มึงบัด พวดเห็นว่า <laughs> เห็ดสายไล่ <laughs> เป็นแถวเป็นแถวอยู่พี่น้อง เอ้ยเนี่ย คันบ้านเฮาเพิ่นก็จะไปทดลองกินอยู่น่ะเนาะ เออแต่ว่าบ้านนี้เขาบ่กินเด้อพี่น้องมันว่ากินได้เขาก็บ่กิน นะ เต็มเลย แต่ว่าเพิ่นคักเพิ่นแหน่ซะ คันเว้าเรื่องเห็ดนี่เนาะ บ้านเฮาเห็นเลยเห็ดในดอกน้อยๆนี่ออกเป็นหมู่นี่สะอื่นสะออน บ้านเพิ่นเห็ดดินเห็ดนาแลออกเป็นป่าพี่น้อง เขาก็ย่างมื่นเสยมันปานมันบ่มีขาเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> เนี่ยเขาบ่ต้องการเนาะก็เขาก็เลยบ่เห็นขาของมัน เห็ดนาแลเห็ดอันแดงเนาะ เห็ดเพิงน้อยเห็ดเพิงเกาลัดเห็ดเพิงอันอหย่างล่ะเมโลนี่เขาบ่หัวซ่าเลยพี่น้องบ้านเนี่ยแต่มันยามมันออกคักๆเขาไปเอาเห็ดเพิงใหญ่อย่างเดียว เห็ดเพิงดอกใหญ่ไปเห็นมันก็ตั้งทะเลทะเลอยู่เนาะมันก็เป็นตะมันนี่บัดนี้ โอ้ยบ่ว่าแต่เห็ดนี่ล่ะนะมาเห็นแล้วก็สะออน ให้เห็นบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะให้บ้านเฮามาเห็นตรงนี้